ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แป๊บเดียวเดือนธันวาคมจะสิ้นปีแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจสั่งครีมกับธูปโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับครีมก็จะเป็นครีม ครีมยาทาฝ้านะคะ ใช้สำหรับตอนก่อนนอนนะจ๊ะเนาะ ใช่เฉพาะกลางคืนเด้อจ้าเด้อโบกแล้วนอนตื่นยามมื้อเช้าล้างออกนะจ๊ะเนาะ เพียงชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ท่านใดสะดวกโอนก็โอนได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดบ่สะดวกก็คือเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดที่ สั่งของไว้เก็บเงินปลายทาง รอรับโทรศัพท์เจ้าหน้าที่นำในเด้อจ้าเด้อ รอรับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะสั่งของไว้แล้วก็คือ บ่เกินสามมื้อนะจ๊ะเนาะภายใน สามมื้อนั่น ให้ คุณแม่หรือว่าคุณพ่อ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่สั่งของกับแอดมินหนูหน่อยนะจ๊ะเนาะที่ว่าเก็บเงินปลายทาง รอรับโทรศัพท์ ด้วยนะคะท่านใดที่เก็บเงินปลายทางเพิ่นจะโทรไปหาเนาะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่เพิ่นโอน บางท่านเพิ่นก็โทรบางท่านเพิ่นก็บ่โทรเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าถ้าเก็บเงินปลายทางนี่เพิ่นจะโทรไปหาตลอดเนาะจ๊ะเนาะ เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ ทักไลน์เด้อจ้ะเด้อทักไลน์แจ้งแอดมิน บอกว่าขอเข้ากลุ่มเนาะจ้ะเนาะ ในกลุ่มนั้นจะมีหวยไทยหวยลาวพัฒนาละกะแนวทางฮานอยส่งให้ซุมื้อเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าลาวพัฒนาจะส่งให้เฉพาะ ลาวพัฒนาออกเนาะจ้ะเนาะก็คือวัน วันจันทร์ วันพุธวันศุกร์ ที่ลาวพัฒนาออก หุ้นต่างๆบ่มีเด้อจ้าเด้อ แล้วก็รัฐบาลไทย ก็จะมีส่งเข้าให้เรื่อยๆแต่ว่าก็บ่หลายเจ้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่มีแนวทางรัฐบาลไทยก็ส่งเข้าทางกลุ่มแบ่งปันได้เด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทักไลน์ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ เบอร์เบอร์นี่สั่งของได้ เข้าในกลุ่มไลน์ฟรีเนาะจ้ะเนาะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปรอรับแนวทางตัวเลขทางนั้นได้เลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ แตกเนาะจ้ะเนาะเจาะแตกสองห้าหนึ่งเก้า เด่นวิ่งรูดมาครบเนาะจ้ะเนาะเด่นวิ่งรูด มาครบเจาะแตกไปที่สองห้าหนึ่งเก้าเนาะจ้ะเนาะ เด่นวิ่ง เด่นวิ่งรูดนั่นมาครบเด้อจ้ะเด้อเด่นหนึ่งและสองวิ่งสองรูดสองมาครบเนาะจ้ะเนาะเจาะแตกไปที่ ห้าสอง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เลขออกตัวกลับเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะจ้ะเนาะ ลาวพัฒนา ในกลุ่มเมื่อวานนี้ก็ได้เฮเนาะจ้ะเนาะแตก เก้าสี่ตรงๆไม่ต้องกลับเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ มักเลขลาวก็เข้าไปรับชมได้ ก็เข้าไปรับแนวทางตัวเลขได้ทาง ไลน์กลุ่มด้วยจ้ะเด้อลาว น่าเล่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าลาวนี่ถ้าบ่อยากพลาดก็คือแบบ วิ่งรูดได้ตังค์เนาะจ้ะเนาะวิ่งรูดได้ตังค์สำหรับแนวทางลาวพัฒนาแนวทางเลขฮานอยก็มีเข้ามีหลุดคือกันนะจ๊ะเด้อบ่แม่นว่าจะเข้าตลอดเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแอดมินหน่อยนำมาเสนอนำมาว่างให้ก็คือ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่านผู้ชมที่จะนำไป พิจารณาเนาะจ๊ะเนาะ ชอบจัดขัดผ่านทุกคลิปแอดมินหน่อยก็จะย้ำ เสมอเนาะจ๊ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเนาะจ๊ะเนาะมาไม่มาไม่รู้เนาะจ๊ะเนาะวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนนะจ๊ะเด้อ บางท่านเพิ่นก็จับได้เนาะจ๊ะเนาะ เมื่อใดแอดมินเจาะบ่เข้าบางท่านเพิ่นก็จับได้เลขในตาราง เมื่อใดแอดมินจับเข้าก็คือได้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากหลายท่านเพิ่นนำหกชุดเด่นแอดมินหน่อยไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะนำไปเล่นไปลงทุนไปเป็นแนวทางก็ได้ หลายท่านเพิ่นจับเอาเลขในตารางก็ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ แอดมินย้ำเด้อจ้ะเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ มีแนวทางกะ กะยังใครกว่าบ่มีแนวทางเนาะจ้ะเนาะนำไปพิจารณาเบิ่ง ถ้ามือใดเลขเข้าแอดมินก็จะย้ำหนักๆเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นอ่าย่านท่านผู้ชมเสียหลายมือต่อมาเนาะจ้ะเนาะ ก็เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อจ้ะเด้อพอได้ค่าปลาทูมื้อละเข่งค่ากับข้าว แอดมินหน่อยก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะห้าบาทสิบบาทเด้อจ้ะเด้อห้าบาทสิบบาทเล่นอย่างมีสติเด้อจ้ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ สามสี่ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะคะเลขในตารางนะคะสำหรับเลขในตารางนั้นท่านผู้ชมท่านใดจับเป็น จับเองได้เลยเด้อจ้ะเด้อ รวมสามรอบนะจ๊ะเนาะพิเศษปกติและ วี ไอ พี สำหรับเลขเด่นมื้อนี้สามและสี่นะคะวิ่งรูดเจาะไปที่สี่นะคะแอดมินหน่อยเจาะไปให้ที่สี่เด้อจ้ะเด้อชอบจัดขัดผ่านนะคะ หกชุดเด่นสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สามหนึ่ง สามเจ็ดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มทักไลน์เข้ามาก่อนเนาะจ้ะเนาะทักไลน์ member เพิ่มเพื่อนทักไลน์เป็นเพื่อนกันก่อนเด้อจ้าเด้อถึงจะ ดึงเข้ากลุ่มได้เนาะจ้ะเนาะ member เพิ่มเพื่อนทักไลน์บอกว่าขอเข้ากลุ่มเนาะจ้ะเนาะแอดมินน้อยถึงจะดึงเข้ากลุ่มได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับ ทางกลุ่มก็ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อจ้ะเด้อให้ฟรีฟรีเท่านั้น สำหรับท่านใดที่บ่เข้าก็คือรอรับทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นให้ฟรีๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าทาง YouTube นี่ก็จะมี แต่ฮานอยเด้อจ้ะเด้อฮานอย แล้วก็สำหรับลาว บ่ได้ออกอากาศเนาะจ้ะเนาะส่งให้ทางไลน์ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ